สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะนะคะวันนี้เรามาไล่ดูไลฟ์ตอนเช้าของนายนรินทร์หลาโพกันค่ะมีหลายจุดน่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องนิทานอะไร หลายหลายอย่างนะคะเดี๋ยวไปฟังจุดแรกนะคะเกี่ยวกับเรื่องการยืนยันหมายจับอียาน
เอาอย่างนี้ หมายจับ เอาละ หาเรื่องให้แม่ได้แล้ว <laughs> หมายจับมีแน่นอน เอาอย่างนี้แล้วกัน เพื่อไม่ให้ FC เขว อันนี้ยืนยัน หมายจับมีแน่นอน ผมตอบอย่างนี้นะ FC น่าจะพึงพอใจ หมายจับมีแน่นอน ไม่เป็นไรคือทุกคนก็คงอยากรู้ผมเข้าใจความรู้สึก FC อยู่หมายจับมีแน่นอน ตอบประมาณนี้นะ หมายจับมีแน่นอนแต่ก็ ให้เกียรติ ผมให้เกียรติเจ้าของเรื่องเขา ก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ นะครับ ก็เลย ผมเชื่อว่า FC ก็คงอยากฟังแต่ผมบอกตรงๆว่าหมายจับมีแน่นอน มีแน่นอนนะ ผมใช้คำนี้นะว่าหมายจับมีแน่นอน นะครับ <coughs> แต่เรื่องลึกๆเราไม่ขอพูดเพราะว่า มันจะเป็นการ ละเมิด อำนาจของศาลไคฟง เราพูดไม่ได้ พูดไปคือเอกสารยังไม่ออก เอกสารยังไม่ออกโน่นนั่นนี่ยังไม่มีคือแม้แต่เอกสารออกเนี่ย แม้แต่เอกสารออกเราก็ อันตรายกับเราเพราะว่าถ้าเราพูดมันเป็นการหมิ่นศาลไง ใช่ อ่านคอมเมนต์แม่ นั่นแหละอ่านคอมเมนต์แม่เลยนะครับตามคอมเมนต์ที่แม่แมวนั่นแหละ คือมันมีหลายคดีอันนี้มันมีหลายคดีแล้วทีนี้ ก็ต้องให้เกียรติ เจ้าของเรื่องเขา ผมก็พูดอะไรรู้แหละแต่ว่าต้องให้เกียรติเจ้าของเรื่องเขา คนที่เขาเป็น เจ้าของเรื่อง นะครับ หมายจับเนี่ย มีแน่นอนหมายจับมีแน่นอนแต่ว่า จะอะไรยังไงรายละเอียดก็คงรออีก สักหน่อยนึง เราก็จะไม่ ออกมา คือการพูดโชว์กล้ามดากเนี่ยออกมาพูดโชว์กล้ามดากว่าบักไหลรู้อะไรมันก็ไม่เกิดประโยชน์สิ่งที่เราต้องการมันก็มากกว่านั้น สิ่งที่เราต้องการมันมากกว่านั้นก็เลย ใจเย็นๆแต่หมายจับมีแน่นอน อาจารย์นี้นะ ถ้าเราไปพูดปุ๊บนี่หมิ่นศาลทันทีเลยนะ ไม่ได้นะ บักไหลยิ่งเป็นโรคภูมิแพ้ศาลอยู่นะ <laughs> เป็นโรคภูมิแพ้ศาลไคฟงอยู่นะ
ค่ะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตะเบงชเวตี้ใส่หนูนาเป็นนางปัญญาอ่อนนางเลอะเทอะแล้วนะคะในกรณีเรื่องหมายจับที่ใหม่ชรวันอยู่ไม่อยู่ก็โพสต์เป็นตัวอักษรขึ้นมาว่าหมายจับอียานเนี่ยมีแน่นอน 100% นางหนูนาก็เข้าไปบอกใน ขณะที่ไอ้ไหลกำลังไลฟ์เรื่องอื่นไอ้ไหลก็เกิดอาการพลุ่งพล่านเกิดโกรธเกิดอะไรหลายๆอย่างคือหนึ่งขัดคอสองก็คือตัวเองเป็นคนพูดเรื่องหมายจับชัยนาทหมายจับชัยนาทหมายจับชัยนาทพูดมาตลอดไม่มีสักทีหนึ่งอยู่ไม่อยู่พอใหม่ชรวันมาบอกว่า แค่เป็นตัวอักษรหมายจับมีแล้ว 100% ทุกคนพากันเชื่อแต่เวลาไอ้ไหลพูดไม่เชื่อก็เลยเกิดอาการตะเบงชเวตี้ขึ้นมาค่ะ ก็ใส่นู่นใส่นี่แล้วหลายหลายคนก็ออกมาด่าหลายหลายคนก็ออกมาปามแล้วก็ตำหนิไปถึงฟักกิ้งก้อยด้วยว่าทำไมมึงไม่รู้จักสั่งสอนลูกมึงบ้าง ทำไมไปผลักมิตรให้เป็นศัตรูทำไมลูกถึงก้าวร้าวขนาดนั้น control ไม่ได้เลยหรือไอ้บ้านี่เนี่ยนะคะ วันนี้เห็นความที่ ฟักกิ้งก้อยต้องบิดตูดไปขอโทษคนนั้นคนนี้ไปกราบขอโทษไปอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เริ่มเกิดการประชันว่าใครมีข้อมูลเด็ดกับกันระหว่างไอ้ไหลกับ ไอ้ใหม่ ทีนี้เนี่ยหลายคนจะถือหางไอ้ใหม่ โดยเฉพาะในเรื่องของ5ไร่ ในเรื่องของป่าไม้ว่าไอ้ไหลไม่เคยกระดิกกระเดี้ยทำเลยเอาแต่ทำคอนเทนต์อวดนั่นอวดนี่แต่ไม่เคยช่วยอะไรเลยในกรณีนี้แต่อยู่ไม่อยู่พอเขาอื่นเขาทำสำเร็จแล้วจะมาตีขุมว่าโอ้ยนี่กูมีเต็มคาราเบลกูส่งงานกูนี่คือจะมาเอาความดีความชอบก็เลยถูกฆ่าตัดตอนโดยโหระพานะคะวันนี้ไอ้ไหลต้องเปลี่ยนทิศทางแต่คนอย่างไอ้ไหลจะให้ยอมง่ายๆเหรอคะพอมีคนถามเรื่องหมายจับขึ้นมาก็ได้แค่ยืนยันว่า มีแน่นอนหมายจับต้องมีแน่นอน แต่เอกสารออกแล้วหรือเปล่า ตอนแรกบอกเราไม่รู้ ถ้าบอกว่าเราไม่รู้มีแน่นอนแต่เราไม่รู้นั่นคือตบหน้าใหม่ชาละวันเพราะใหม่ชาละวันบอกว่ามีเอกสารแล้วแน่นอนไปค้นดูได้เลยเดี๋ยวพอเปิดทำการแล้วจะไป คัดถ่ายเอกสารมาให้ ไอ้ไหลจะให้ยอมรับใหม่ชาละวันก็ไม่ได้แต่ถ้าไม่ยอมรับก็จะโดน พวกเดียวกันกระทืบเอา ก็เลยต้องตามน้ำไปว่ามีแน่นอนแต่ที่ไม่พูดก่อนเพราะว่าหนึ่งให้เกียรติเจ้าของคดี นั่นก็คือกำลังด่าว่าไอ้ใหม่ชาละวันไอ้เข้เนี่ย ไม่มีมารยาทเสือก เจ้าของคดีเขายังไม่พูดอะไรเลยเสือกออกมาได้อย่างไร แล้วไอ้ไหลก็บอกว่าถ้าการพูดเรื่องหมายจับนี่เดี๋ยวมันจะละเมิดอำนาจศาลมันจะหมิ่นศาลพูดไม่ได้แต่คนที่พูดเรื่องหมายจับแม่งทุกวันตั้งแต่ของกกตูมของอะไรก็คือไอ้ไหลเองแต่วันนี้ตัวเองไม่มีข้อมูลอะไร แต่ครั้นจะพูดว่าไม่มีหมายจับหรือยังไม่รู้ก็จะเสียหน้ากลายเป็นเพลี่ยงพล้ำให้แก่ไอ้ใหม่ ก็เลยออกทำนองว่ารู้ข้อมูลมีแต่ถ้าพูดเนี่ยจะกลายเป็นคนเสือกคนไม่มีมารยาท ไปล้ำหน้าเจ้าของคดีให้เจ้าของคดีเขาพูดเองดีกว่า เท่ากับด่าไอ้เข้ไกลๆว่ามึงเสือกจังเลยไม่ใช่เรื่องอะไรของมึงมึงว่ากูเสือกเรื่องป่าไม้พวกมึงทำมาก่อน พอกูเข้าไปแจมบ้างหาว่ากูจะมาเอาหน้าเรื่องชัยนาทกูทำมาก่อนมึงมาเสือกอะไรด้วยไม่ต่างกันค่ะ แต่คนอย่างไอ้ไหลไม่กล้ากับใหม่ชาละวันตรงๆคนอย่างไอ้ไหลคนอย่างอีก้อยไม่มีทางกล้ากับใหม่ชาละวันตรงๆเพราะอะไรรู้ไหมคะ อีก้อยมันมีชนักติดหลัง ไอ้ใหม่ชาละวันรู้ปูมอีก้อยทุกดอก ลูกมันผัวมันบ้านมันอยู่ยังไงอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรเข้ามาอย่างไรไปวิ่งหลังบ้านหาใครอย่างไร อีโรสรู้ ไอ้ใหม่ชาละวันย่อมรู้ ก้อยมีศัตรูเยอะมากในขณะที่ตอนนี้ทุกคนเรียกพี่ก้อยป้าก้อย แต่นั่นแหละค่ะขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกันอยู่ รอจังหวะที่ไอ้ไหล เปิดให้แม่มัน คนจะบอกว่าอียานเนี่ยเป็นแม่นอกไส้ที่มีแต่ทำร้ายลูกลูกโดนแต่ละดอกเนี่ยเป็นเพราะอียานทั้งนั้น แต่ไอ้ไหลล่ะคะอีไหลทำมาแต่ละดอกอีก้อยนี่กี่แหกทั้งนั้นค่ะ แก่ป่านนี้แล้วยังต้องดันด้นไปทุกที่ไปกราบขอโทษไปกราบจีนไป อะไรทั้งหลายแหล่เวลาที่ลูกชายตัวเองแปลงร่างเป็นพระเจ้าตะเบงชเวตี้ขึ้นมาตะเบงใส่อีหนูนาอีปัญญาอ่อนอีเลอะเทอะ อีก้อยก็ต้องเข้าไปกราบแทบแคนอีหนูนาแล้วสูดดมอีกเฮือกใหญ่ หอมการันตีโดย ตาแก่ที่เยอรมันค่ะหอมมากเพราะฉะนั้นไอ้ไหลตอนนี้ จะยอมรับว่ามีหมายจับจริงๆ 100% ก็ไม่ได้ไม่ยอมรับก็ถูกกระทืบเลยต้องออกมาในรูปแบบว่าเดี๋ยวหมิ่นฉันนะเดี๋ยวหมิ่นฉันนะแต่มึงเนี่ยพูดทุกวันหมายจับต้องมาหมายจับต้องนั่นกูจะเอาหมายจับ นี่คือความตอแหลความไม่มีความ ไม่จริงใจแล้วก็ไม่กล้าพอเก่งแต่ปาก ของไอ้ไหล กับ อี fucking ก้อยแม่นอกไส้ค่ะ แล้วไม่ต้องดูอะไรนะคะ ชนชั้นตลาด อย่างที่ก้อยเคย คลาสเอาไว้ อย่างโหระพาเนี่ยกล้าเชือดนิ่มๆ fucking ก้อยว่าจะทนอยู่ได้สักเท่าไหร่ จะปล่อยให้เขา จะจ่ายให้จนหมดเนื้อหมดตัวเลยเหรอ เมื่อไหร่จะกล้าพูดกล้าติ่งลูกชายตัวเอง fucking ก้อยมองว่าโหระพาเป็นแค่ชาวบ้านร้านตลาด ระดับแบบ ทั่วไป คนพื้นๆนะคะ ภาษาใต้บางทีเขาเรียกพวกดาดดาดคือไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ กวาดสายตาผ่านปุ๊บไม่มีอะไรสะดุด อันนี้คือสิ่งที่ fucking ก้อยคลาสเอาไว้ว่า ชนชั้น อย่างโหระพาเนี่ยแค่ดาดดาดชาวบ้านร้านตลาด กล้า ตำหนิ นะคะลูกพญานาหมื่นอย่าง fucking ก้อยเอาตรงๆแล้วก็เชือดนิ่มๆไม่ต้องหยาบคายด้วยโดยบอกว่า เนี่ยจะเมื่อไหร่จะ ได้คิดเมื่อไหร่จะเตือนแล้วก็ยังมีการบอกว่า fucking ก้อยเองก็บอกกับหลายคนว่า เตือนไม่ได้ คือละอาเต็มทีแล้วเตือนไม่ได้เตือนก็โดนแหกกี่ถอยออกมาก็โดนแหกกี่ไม่รู้จะทำยังไง ก็ยืนอยู่ให้ชาวบ้านเขาแหกกี่แล้วก็ชาวบ้านเขาดูถูกดูหมิ่นว่าเมื่อไหร่อีก้อยจะหมดตูดดีว่าตูดใหญ่อยู่นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยกว่าจะหมดตูด